ณ โกดังร้างแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุบลราชธานี ประเทศไทย
เฮ้ยเฮ้ยโตฮู้จักข้อมูลลับของกระทรวงนี่อยู่บ่
ข้อมูลอิหยังวะ
ข้อมูลของเด็กน้อยนั่นเด้บัตรประชาชนเด็กน้อยเราสิเอาไปเฮ็ดเงินได้เด้
บ้าน่าเป็นเงินจั่งใด
โตสนใจบ่ล่ะคันสนใจสิบอก
ก็สนใจล่ะเนาะช่วงนี้แฮ่งช็อตแรงแรง
บ่เราสิเอาบัตรประชาชนเด็กน้อยนั่นไปขายให้พวกกลุ่มนายทุนพวกบักสีดา
อิหยังวะบักสีดา
โอ้ยพวกสีดากับพวกฝรั่งนั่นเด้บักซัว
โอ้ยก็บ่บอกข้อยดีแหม แล้วเราสิเอามาจั่งใดบาดนี้
เราสิส่งสายสืบเข้าไปข้อยมีอั่นเด็กน้อยในกระทรวงอยู่เด้
เอ้าแล้วข้อยสิไว้ใจซุมหมู่เจ้าได้จั่งใด
ไว้ใจได้ไว้ใจได้คักๆเด็กข่อยคักๆในสังกัดข่อย แต่ว่าเราต้องแบ่งส่วนแบ่งให้กับมันเด้30%
ฮ้วยจัดไปได้
โอเคตามนั้นคันเราเฮ็ดภารกิจนี้แล้วนี่เราสิได้เงินหลายสิบล้านเลยเด้
ณ กระทรวง
ฮัลโหลว่าได้พี่
ฮัลโหลเป็นจั่งใดสำบายดีบ่
ช่วงนี้ก็ดีอยู่
เรามีงานให้โตซอยอั่นเราสิแบ่งส่วนแบ่งให้โต30%โตสนใจอยู่บ่
หวยก็ต้องสนใจแล้วเนาะลูกพี่ขอมาข่อยก็จัดให้
โตรับปากเราแล้วเด้
โอเคโอเคลูกพี่
เราสิให้โตอั่นไปหาข้อมูลเด็กน้อยอั่นเบิดประเทศนั่นมันอยู่ไส
โอ้ยมันงานใหญ่เลยเด้อ้ายถ้าเฮ็ดพลาดนี่ข่อยตายเลยเด้
บ่ได้โตรู้ความลับเราแล้วโตต้องเฮ็ดให้ได้บ่ซั้นโตก็ตายคือกัน
เอาสั้นบ่โอ้ยสั้นก็ได้อ้ายก็ได้ก็ได้
โจรหนึ่งได้โทรหาโจรสอง
โหลว่าใดหมอ
ฮัลโหลฮัลโหลเรียบร้อยแล้วเด้อเรื่องนี้เราเนี่ยให้เด็กน้อยไปจัดการนั่น
ว่าเลยเราเฮ็ดจั่งใดบาดนี้
โตบ่ต้องเฮ็ดหยังอยู่ซื่อท่ารับทรัพย์ก้อนโตโลด
โอ้ยแจ๋วเพื่อนแจ๋ว
ตัดภาพไปที่กระทรวง
โอ้ยตายแล้วอ้ายเลาสิให้ข่อยเฮ็ดงานนี่ไปเฮ็ดหยังเนาะถ้าข่อยเฮ็ดพลาดนี่ข่อยตายเลยเด้ลูกก็บ่ทันมีผัวก็บ่ทันมีฉันสิอยู่จั่งใดล่ะบัดนี้คันต้องหาจุดอ่อนของกระทรวงแล้วล่ะบ่จัก
เด็กในกระทรวงได้โทรหาโจรหนึ่ง
ฮัลโหลอ้ายนี่ให้ข่อยเฮ็ดจั่งใดนี่
โตอั่นไปหาจุดอ่อนนั่นของกระทรวงนั่นมันมาเด้อ
โอ้ยอ้ายข้อมูลในกระทรวงเนี่ยมันต้องผ่านหลายขั้นตอนเลยเด้รหัสล็อกข้อมูลเนี่ยมันก็มีอยู่
โอ้ยบักปึก รัฐมนตรีมันมีลูกอยู่บ่โตว่าน
เออมันก็มีอยู่เออจำได้แล้วจำได้แล้วเมื่อนั้นข้อยเห็นลูกน้องผมนั่นไปรับลูกเพิ่นอยู่โรงเรียนค่ะ
โอเคคันซั้นนั่นโตไปลักพาตัวมันมาเด้อ
โอเคโอเคได้เลยสักข้อยสิลองวางแผนเบิ่ง ข้อยต้องเป็นคนไปรับเด็กน้อยให้ได้
ใกล้ถึงเวลาเลิกเรียนของลูกรัฐมนตรี
ห่วยห่วยใกล้ฮอดเวลาไปรับคุณหนูแล้วตั่วนี่
อันอ้ายอ้ายมื้อนี้นั่นท่านนายกนั่นเพิ่นให้ข้อยไปรับลูกแทนเจ้าตัว เพิ่นมีงานให้เจ้าซอย เพิ่นสิไปธุระเจ้าต้องไปส่งเพิ่นอยู่สนามบินเด้
แม่นงานหยังล่ะบาดนี้ ซั้นอ้ายไปก่อนเด้อ เดี๋ยวเพิ่นสิท่า
ณ โรงเรียนอนุบาลหอยขม เสียงเปิดรถ
คุณหนูคุณหนูมื้อนี้เด้อท่านนายกรัฐมนตรีนั่นเพิ่นให้ข้อยนี่มารับคุณหนู
ได้ครับพี่ กลับบ้านกันครับ
เด็กในกระทรวงวางยาสลบในน้ำดื่มให้ลูกรัฐมนตรีกิน กินเสร็จนอนหลับเลย เด็กในกระทรวงได้โทรหาโจรหนึ่ง
อ้ายอ้ายอันใดโตมาแล้วอ้าย
โอ้ยดีคักๆบัดนี้ดีได้หลายเอาไปตวนไปเรียกค่าไถ่เด้อเอาไปไว้ดีๆอย่าคนเห็น
ได้ได้อ้ายเขาสิเก็บไว้ให้ลึกๆเลย
โทรไปหารัฐมนตรี
ตอนนี้ลูกเจ้าอยู่ในกำมือข่อยแล้วถ้าอยากให้ลูกเจ้าปลอดภัยส่งไฟล์ข้อมูลทั้งเบิดมาให้ข่อย
ซุมสูสิเฮ็ดหยังลูกข้อย สูต้องการอิหยัง
ก็ยังว่าส่งไฟล์ข้อมูลมาให้เบิด
ได้ ข้อยสิส่งให้ซุมพวกเจ้า
เมื่อได้ข้อมูลมาแล้ว โจรหนึ่งและโจรสองได้อัดข้อมูลและแยกออกเป็นหลาย ๆ ไฟล์ เพื่อเอาไปขายให้นายทุน และได้ทำการตกลงซื้อขายนัดสถานที่ เด็กในกระทรวงได้ทำการเปลี่ยนใจไปแจ้งความ เพราะนี่เป็นข้อมูลของประเทศ เมื่อได้ทำการนัดสถานที่ได้เรียบร้อยแล้ว ตำรวจได้จัดเตรียมกำลังชุดใหญ่เพื่อสกัดจับ ณสถานที่ซื้อขาย โจรหนึ่งและโจรสองได้นำของกลางมาที่จุดนัดพบ เพื่อทำการแลกเปลี่ยนกับกลุ่มนายทุน Everything is fine, right?
มันเว้าหยังว่าโตฮู้อยู่บ่
โอ้ยข้อยบ่สิจักเนาะข้อยจบป.4 แหม
ของกลางอยู่ไหน
มันเว้าได้มันก็บ่เว้าได้บักอันนี้นี่
โอ้ยแม่น
โอ้นี่มันเสียงอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะเนี่ย
โอ้ เสียงหมอลำซิ่ง
โอ้ นี่คือหมอลำซิ่งเหรอ
บ่เคยฟังกับอยู่นี่เด้อถ่ายอยู่นี่เด้อ
โอ้ฝรั่งไม่เข้าใจ
เฮ้ยเฮ้ยไปไปไป
ไปไปเฮาไปไปให้มันอยู่นี่ละพวกตำรวจนี่มันก็ฮู้วะเฮาสิเฮ็ดจังไดดีอย่าบอกได้ว่าโต
อ้ายขอโทษเด้อ